ไอ้แม็กไอ้แม็กเว้ยไอ้แม็ก
ไอโอลานแกจะวิ่งหนีฉันไปไหน
เฮ้ย หยุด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 
แกเอาเงินฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
หยุดหยุดตรงนั้นแหละไอ้แม็กเว้ยเฮ้ยดีใจนะเว้ยที่เจอแกตรงนี้เนี่ยแกช่วยฉันหน่อยได้ไหมวะ
ช่วยอะไรวะโอรัน
ถ้าแกไม่ให้ฉันนะฉันจะไปฟ้องฮันนี่
ไม่ได้ด้วย แกจะไปฟ้องฮันนี่เมียฉันไม่ได้ รอแป๊บนึง ไอ้แม็กแกพอจะมีให้ฉันยืมสัก2,000ไหมวะ
2,000เหรอเออได้แป๊บนึง พัน
เฮ้ย
เอาแต่20แป๊บนึง ปัง คุณมีก่อน 2,000 ไหมเอามาก่อนดิ
แม็ก คุณจะจ่ายให้เพื่อนอีกแล้วเหรอ
เอาหน้าเอามาก่อนคุณนี่ป้าเขารออยู่เห็นไหมนะ
ขอบใจด้วย เอาไป
แหมมาเป็นทอดๆเลยนะแกต่อจากนี้ไปนะแกไม่ต้องมายืมเงินฉันแล้วนะทวงยากทวงเย็นเหลือเกิน
เออได้แล้วก็รีบไปด้วยแล้วบ่นอยู่นั่นแหละไป ไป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  โอ้โห สวรรค์ส่งแกมาปลอดฉันจริงๆเลยว่ะไอ้แม็กขอบใจด้วยที่แกมาช่วยเหลือฉันทันเวลาพอดีเลยอะ
เออไม่เป็นไรเพื่อนกันเนี่ยก็ต้องช่วยกันอยู่แล้ว
ถ้างั้นเฮ้ยฉันไปก่อนนะเว้ยพอดีฉันนัดฮันนี่เมียฉันไว้อะ
เออโอเคไว้เจอกันเพื่อน
เจอกันเว้ย
นี่ ฉันไม่ควรให้ยืมเงินนะเนี่ยไม่ขอบคุณฉันสักคำเดียวเลย
เอาหน้าคุณเงินคุณเนี่ยมันก็เหมือนเงินผมนั่นแหละงั้น ผมก็ขอบคุณแทนโอรานมาแล้วกัน
ขอบคุณแล้วก็ไปเอามาคืนด้วยจ้าอย่าปล่อยเบอร์นะ
นี่ คุณก็รู้ว่าไอโอเนี่ยมันไม่มีหรอกไม่งั้นมันจะมายืมเราทำไม
ถ้าเขาไม่มีงั้นคุณก็จ่ายแทนเพื่อนมาเลย
เอา นี่ผมเป็นผัวคุณนะเนี่ยผมต้องจ่ายด้วยเหรอ
เอาก็นั่นมันเงินฉันไหมล่ะ นี่มันกี่ทีแล้วเนี่ยที่คุณยื่นมือไปช่วยเพื่อนเนี่ยจนเดือดร้อนตัวเองเดือดร้อนเมียเนี่ยฮะ
แหมโอลาเนี่ยมันก็เพื่อนสนิทผมคุณก็รู้คบกันมาตั้งแต่อนุบาลแน่
โอ้ยคุณมันก็สนิทกับทุกคนนั่นแหละ ดูอย่างไอ้เพื่อนสนิทคุณคนนั้นน่ะที่คุณต้องไปช่วยมันจนเกือบติดตารางอ่ะข้อหาพาผู้ร้ายหลบหนีน่ะที่ฉันต้องหาเงินไปสู้คดีให้คุณไง
อ๋อไอ้วังผาเหรอ โอ้นี่คุณผมก็เลิกคบกับมันไปแล้วนี่ไงคุณจะพูดทำไมอีกเนี่ย ตอนนี้มันก็เข้าไปอยู่ในตารางแล้ว
อือฮะแล้วเพื่อนคนอื่นล่ะฮะที่ถ้าไม่พากันถึงขั้นเข้าไปอยู่ในตารางนี่คงไม่เลิกคบกันใช่ไหมฮะโดยเฉพาะไอ้โอลานอ่ะ
นี่คุณโอลานนะไม่ได้เป็นคนแบบนั้นหรอกนี่เพื่อนคนนี้ผมรับประกันได้เลย
จ้าออกหน้าแทนกันตลอดเลยเห็นเพื่อนสำคัญกว่าเมียดีกว่าเมียตลอดเลย
เอ้า คุณไปไหนอะ ไหนบอกจะไปกินข้าวไม่ใช่เหรอ อะไรวะ
มีของมาส่งพัสดุเก็บเงินปลายทาง780 บาทครับ
ฮะ เอ๊ะ แปลกนะคะไม่น่าใช่ปกติฉันสั่งของไม่เคยเก็บเงินปลายทางเลยค่ะตัด1,000 บาทตลอดเลย
นี่ไงครับรายการนี้ครับลองเช็คดูก่อนก็ได้ครับ
เอ๊ะ มาของโอลานนี่ แล้วทำไมมาส่งที่นี่อ่ะ
เออ น่าจะมาส่งแล้วเพื่อน งั้นเดี๋ยวฉันจ่ายเงินให้ก่อนแล้วเดี๋ยวแกมาเอานะ โอเคได้ นี่ของโอลามันอ่ะมันสั่งให้มาส่งที่นี่ไม่กล้าบอกเมียมันว่ามันสั่งของฟุ่มเฟือยนะ
งั้นก็รับของเองแล้วกันฉันก็นึกว่าของฉัน
เดี๋ยวก่อนดิคุณ จ่ายเงินให้ก่อนดิ
อีกแล้วอ่ะ
เอานะจ่ายให้ก่อนนี่คนส่งเขารออยู่เนี่ย เท่าไหร่ครับลุง
780 บาทครับ
สแกนนะคะ
ได้ครับ เรียบร้อยครับขอบคุณมากครับ
นี่ อีกแล้วนะ รอบนี้ไม่ได้แล้วนะคืนด้วย
เดี๋ยวโอลามันมาเอาของเนี่ยมันก็จ่ายเองแหละ
และ2,000คราวก่อนที่ไปใช้หนี้แทนเขาอ่ะทวงยัง
น่าเดี๋ยวโอลามันมาบ้านเนี่ยเดี๋ยวผมบอกมันให้แล้วกันว่าคุณทวง
เอ้า แล้วทำไมต้องมาอ้างฉันนะ แป๊บ
นี่ของแก สั่งอะไรมาวะ
น้ำหอมผู้ชายปะ
อะไรวะ ของแค่นี้ก็ซื้อไม่ได้เหรอนี่ทำไมต้องแอบเมียซื้อด้วยอ่ะ
โหแกก็รู้ว่าฮันนี่เมียฉันน่ะมันขี้บ่นขนาดไหนนี่ถ้ามันรู้ว่าฉันเนี่ยซื้อน้ำหอมมานะมันบ่นหูชาแน่เลย ฉันก็เลยต้องบอกว่าแกเป็นคนซื้อไง
แกเนี่ยกลัวเมียจริงๆเลย
แหม เออไอ้แม็ก ที่ฉันมาหาแกวันนี้เนี่ย ฉันมีเรื่องจะรบกวนแกอีกเรื่องหนึ่งว่ะ
มีเรื่องอะไรอ่ะบอกมาได้เลยเพื่อน นี่ พูดมาได้เลยเมียฉันไม่อยู่
ฉันจะออกรถว่ะ
แกจะออกรถเหรอ
เออแกช่วยค้ำประกันให้ฉันหน่อยได้ไหมวะ
ไม่เอาอ่ะ
เอาทำไมล่ะไอ้แม็กอุตส่าห์มาหาด้วย
ระดับฉันเนี่ยถ้าจะออกรถทั้งทีนะเว้ยใช้เป็นชื่อฉันเลยดีกว่าไหมเพราะว่าเครดิตฉันเนี่ยดีกว่าอีกอย่างนึงเนี่ยนะแกจะได้ ทำเรื่องแล้วก็ไม่ต้องรอนานไงจะได้ไวๆ
หรอ
อืม
ซื้อเป็นชื่อแกเนี่ยนะ
ใช่ ทำไม นี่แกไม่ไว้ใจฉันเหรอ นี่ ฉันเห็นนะว่าถ้าออกรถเป็นชื่อฉันเนี่ยมันสะดวกกว่า แล้วก็นี่เอางี้ ถ้าเกิดว่าแกผ่อนหมดเนี่ยฉันไม่ยึดรถแกด้วย ขอแค่แกเนี่ย ส่งรถตามงวดให้มันตรงเวลาก็พอ
เฮ้ยงั้นก็ดีอะดิฉันจะได้มีรถขับไวๆ ใช้คนค้ำประกันเนี่ยยุ่งยากกว่าเนาะ
เออนี่เดี๋ยวฉันจัดการให้แป๊บเดียว
เอ้ยขอบใจแกนะเว้ยแม็กเพื่อนยาก
เออนี่แต่ เรื่องเนี้ยเราต้องเก็บเงียบเลยนะเว้ย อย่าให้เมียของเรารู้ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นเรื่องแน่ แกโอนค่ารถงวดที่5มาแล้วใช่ไหม โอเคเดี๋ยวฉันเอาไปจ่ายให้เออ เฮ้ย โอรานแค่นี้ก่อนนะเว้ย เดี๋ยวฉันแชทไป
คุยอะไรกับใครอะ
อ๋อ คุยกับโอรานอะ
มีเรื่องอะไรอะเรื่องเงินอีกหรือเปล่า
เปล่ามันก็แค่โทรมาบ่นเมียให้ฟังอะ
อย่าให้รู้นะว่าทำอะไรไม่บอกอะ
เอ๊ะ นี่ก็จับผิดจังเลยนี่ไม่คุยด้วยแล้วไปดีกว่า
สวัสดีครับ ที่นี่ใช่บ้านของคุณปฏิพลภาคีแพทย์หรือเปล่าครับ
ใช่ครับบ้านผมเองครับนี่ คุณตำรวจมาหาผมเหรอครับ
ใช่ครับ ผมมาหาคุณครับ คุณเป็นเจ้าของทะเบียนรถคอระฆังทอทง155ใช่ไหมครับ
เออไม่น่าใช่นะคะ รถของสามีฉันไม่ได้ใช้เลขทะเบียนนั้นค่ะ
แต่เรามีหลักฐานนะครับว่าเป็นทะเบียนรถจดทะเบียนชื่อคุณปฏิพลภาคีแพทย์นะครับ
ไม่ใช่แน่นอนค่ะ แม็ก คุณก็บอกไปสิว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดอะ
เออ รถคันนั้นทำไมเหรอครับ
จากข้อมูลนี้นะครับ รถคันนี้ถูกใช้ขนไม้เถื่อนมาเป็นเวลา 5 เดือนแล้วครับ และผู้ที่เป็นเจ้าของรถจะต้องถูกเชิญตัวไปสอบสวน ว่าเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้ครับ
แม็ก คุณก็บอกเขาไปสิว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดอะ คุณไม่ได้มีรถคันอื่นนอกจากคันที่จอดอยู่ที่บ้านนี่ใช่ไหม
ยังไงครับ ถ้าโกหกเนี่ย มีข้อหาเพิ่มนะครับ
แม็ก คุณเงียบทำไมอะนี่อย่าบอกนะว่าคุณมีอะไรปิดบังฉันอะฮะ
เออ คือผมออกรถให้เพื่อนอะ แล้วก็ใช้ชื่อผม
โอ๊ยแม็กเพื่อนคนไหนอะฮะ เพื่อนคนไหนอีกพูดมาสิ นี่คุณยังจะปกป้องเพื่อนคุณอีกเหรอคุณอยากโดนจับไปแทนเพื่อนหรือไงฮะ โอ๊ย
ที่รักกลับมาแล้วเหรอคะวันนี้เลิกงานเร็วแล้วเนี่ยปกติโหกว่าจะเลิกงานดึกกว่านี้ตั้งเยอะเนี่ย
แหม ก็วันเนี้ยขนของไม่เยอะนะจ๊ะ แล้วก็เลยอยากจะรีบกลับมาพาที่รักไปหาอะไรอร่อยอร่อยกินกัน
น่ารักจังเลยแล้วทำงานเนี่ยเหนื่อยไหมคะต้องขนปลาขนอาหารทะเลเนี่ย
อืมไม่เหนื่อยเลยจ้ะที่ทำทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อที่รักคนเดียวเลยนะ
ที่รักของเขาเนี่ยเก่งที่สุดเลยนี่ขยันทำงานจนขนาดซื้อรถกระบะได้ตั้งคันนึงแน่แถมยังไม่คิดจะหยุดงานด้วย
อืมแหมก็เงินมันดีนี่จ๊ะเพราะฉะนั้นกอบโกยได้ก็ต้องโกยไว้ก่อน
เพื่อนคนนี้แหละครับที่ผมออกรถให้อะ
ไอ้แม็ก
นายแม็ก นี่นายพาตำรวจมาทำไมอะ แล้วเมื่อกี้บอกว่า ออกรถให้คืออะไรอะ
ก็รถกระบะที่โอลานมันขับอยู่อะ ผมเนี่ยใช้ชื่อผมออกให้มันเองอะ แล้วมันเนี่ยก็เอารถไปทำผิดกฎหมายลักลอบขนไม้เถื่อน ตำรวจก็เลยตามมาจับมันเนี่ยแหละ
ไอ้แม็ก นี่ แกเอาตำรวจไปจับฉันเลยเหรอวะ แกไม่เห็นแก่ความเป็นเพื่อนของฉันเลยหรือไงแกทำกับฉันอย่างนี้ได้ยังไงฮะ
แกนั่นแหละทำแบบนี้ได้ยังไง ฉันอุตส่าห์ไว้ใจแกนะคิดว่าแกจะเอารถไปทำงานที่สุจริตอะ
ที่รัก เรื่องนี้คุณทำจริงๆเหรอ ที่คุณบอกว่าทำงานได้เงินดี ที่แท้มันเป็นงานผิดกฎหมายอย่างนั้นเหรอ
คือ ไอ้แม็ก คุณตำรวจครับ จะจับผมคนเดียวไม่ได้นะครับไอ้แม็กมันก็ผิดคุณตำรวจจับมันด้วยเลยครับ
นี่โอลาน ฉันไม่คิดเลยนะเว้ยว่าแกจะเป็นคนแบบเนี้ย
ทำไม ฉันจะไม่ยอมโดนจับคนเดียวเด็ดขาดถ้าฉันจะต้องเข้าไปอยู่ในตารางแกจะต้องเข้าไปอยู่ในเป็นเพื่อนฉัน
ใจเย็นก่อนนะครับ เรื่องนี้เนี่ยมันพิสูจน์กันได้ เดี๋ยวผมจะเชิญคุณไปทำการสอบสวน ถ้าเรื่องนี้ไม่มีใครกระทำความผิด ก็จะไม่มีการดำเนินคดีนะครับ แต่ถ้ามีการโยนความผิด เรื่องนี้เนี่ยผมปล่อยไว้ไม่ได้จริงๆนะครับ
นี่ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าสามีที่อยู่กินกับฉันมาตั้งหลายปี ที่แท้ก็ทำงานผิดกฎหมายแล้วยังมีนิสัยแย่ๆกับเพื่อนแบบนี้อีกอะ
แล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องเลยนะคะที่เขาปิดบังคุณน่ะ แล้วก็ให้แม็กมารับหน้าแทน
ฮันนี่จ๋า ผมขอโทษ ที่ผมทำไปทั้งหมดเนี่ย ก็ทำเพื่อคุณคนเดียวเลยนะ
ไม่ต้องเอาฉันมาอ้าง ไม่ต้องบอกว่าทำเพื่อฉันเพราะว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะมันเป็นการเห็นแก่ตัว คุณตำรวจคะ จับไปดำเนินคดีตามกฎหมายได้เลยค่ะ ถึงเขาจะเป็นสามีของฉัน แต่ฉันก็ไม่เข้าข้างคนผิดหรอก
ฮันนี่ ไอ้แม็ก แกต้องช่วยฉันนะเว้ยตอนนี้ฉันไม่เหลือใครแล้วอะแกเป็นคนเดียวเท่านั้นที่จะช่วยฉันได้ไอ้แม็ก
ไม่อะ แกทำเหมือนกับว่าฉันไม่เคยเป็นเพื่อนแกเลยฉันก็จะทำเหมือนกับแกไม่เคยเป็นเพื่อนฉันเหมือนกันโอลาน
ยังไงผมก็ต้องขอเชิญคุณทั้งสองคนเนี่ยไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยนะครับ
ได้เลยครับ ผมจะได้พิสูจน์ด้วยว่าตัวเองเนี่ยไม่ผิด ผมยินดีให้ความร่วมมือครับ
เชิญครับ
แม็กเพื่อนรักช่วยฉันหน่อยนะเว้ย
เชิญครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิไอ้แม็กไอ้แม็กช่วยฉันหน่อยไอ้แม็ก ไอ้แม็กเว้ย
ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่โอรานสามีของฉัน ทำนิสัยแย่ๆแบบนั้นกับพวกคุณอะ
คุณฮันนี่ไม่ต้องขอโทษแล้วค่ะ เพราะว่าฉันก็จะด่าผัวฉันเหมือนกัน นี่ ฉันเคยบอกคุณแล้วใช่ไหมว่ารักเพื่อนอะรักได้แต่อย่าตามใจเกินไปแบบนี้อะ
ว่าผมไม่คิดนี่นะ ว่าเพื่อนสนิทกันเนี่ยมันจะมาหักหลังกันน่ะ
ฉันก็ไม่คิดเหมือนกันค่ะ ว่าโอรานเขาจะ ขายของผิดกฎหมาย แล้วยังจะมีนิสัยแย่ๆกับเพื่อนแบบนี้ ถ้าฉันรู้เนี่ยฉันก็คงจะห้ามเขาแล้วล่ะค่ะ
ผู้ชายบางคนเนี่ยนะคะก็เชื่อเพื่อนมากกว่าเชื่อเมียอีกค่ะ ดูจากสามีฉันเป็นตัวอย่างได้เลย
ที่รัก ผมขอโทษนะนี่ ต่อไปเนี่ยผมจะเชื่อคุณคนเดียวเลย
ส่วนฉันเนี่ยก็คงจะหลุดพ้นแล้วล่ะค่ะ ต่อให้เขาทำดีกับฉันขนาดไหน แต่ถ้าเขามีนิสัยแบบนี้ ฉันก็คงไม่ให้เขากลับมาหาฉันแล้วล่ะค่ะ
ดีแล้วล่ะค่ะ ผู้หญิงอย่างพวกเราเนี่ย หาผู้ชายดีๆคนใหม่ได้อีกเยอะค่ะ ถ้าผัวเดิมมันไม่ดี ผัวที่ดีก็คือผัวใหม่
โอ้โหนี่ที่รักครับนี่โอ้โหคุณหายโกรธผมเถอะนะคือผมสำนึกผิดแล้วนะครับ
เออพวกเรารีบไปเถอะต้องไม่ให้การกับตำรวจอีก คุณฮันนี่เดี๋ยวพวกฉันขอตัวนะคะ ไปนี่พูดมากเลย